อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะกลับมาอีกครั้งนะสำหรับเกม Minecraft นะฮะก็เอ่ออันนี้ก็ part ที่สองแล้วนะฮะเราก็จะมาเอาชีวิต เอาชีวิตรอดใน part ที่สองกันต่อเลยนะฮะหลังจากก็นะฮะผู้ร่วมรายการก็เหมือนเดิมฮะคุณลีคุณวินเหมือนเดิมนะฮะโอเคฮะ จะเอ่อหลังจากที่เอ่อเราจะบอกว่าจะทำรั้วทำอะไรนะแล้วก็ทำเรียบร้อยนะนี่นะฮะ
ผมรู้ว่าวันนี้ผมทำเองนะ
เอออันนี้ผมก็นี่ฮะ
ที่พี่สั่งผม นี่พี่เอิร์ธ
ฮะ
เราจะเอาทางขึ้นตรงนี้แล้วก็ทำโอ้ตรงนี้มันฟาร์มสัตว์
อุ้ย ไหนไหนไหนฟาร์มสัตว์
เราจะทำ เราจะ
บนนั่นน่ะนะ
เราจะทำข้างฮะ
บนนั่นน่ะนะ
อ่านี่แล้วเราก็เติมค่อยเติมพื้นดินแล้วก็ทำรั้วรอบแค่นี้
เออเออโอเคโอเค
หวังว่าคงไม่ตกก่อน เดี๋ยวผมไปขุดดินก่อน
เออเดี๋ยวเออขอหยุดสักแป๊บหนึ่งนะเออขอหยุดสักครู่นะฮะอ่ะกลับมาอีกครั้งครับสำหรับ Minecraft นะฮะโอเคครับเอ่อตะกี้ฮะที่หยุดไปก็เพราะเออมี เออคุณนนท์นะฮะหรือคุณมอคค่าโคโค่นะฮะมาอีกคนหนึ่งนะฮะ ครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับ อ่าแล้วก็ต่อเลยครับอ่าคุณนนท์ครับหาไม้ทำอะไรครับ
ตั้งแต่รอแกนี่ผมสร้างไปเยอะเลยนะเนี่ยดูทางกันดิ
หาไม้
อ่าตอนนี้ผมกำลังเจอเพื่อนคนหนึ่งครับ
ครับผมสวัสดีกันทักทายกันครับ
อ่าครับทักทายอย่าง
นี่เออนี่นี่นี่ผมสร้างรั้วแล้วนะ
ไหน
นี่ข้างๆนี้เลย
ที่เล่นโหมดไหนนะครับเนี่ยทำไมซอมบี้ตายยากจังอ่าตายแล้ว
ก็ปกติ
อุ้ย เดี๋ยวชาวบ้านเห็นหมด
ผมผมก็ตั้งเป็น hard นี่เอ้ยดิ easy
โอเค
โอเคครับคุณนนท์ครับเอ่อของคุณนี่ก็คือต้องหาเตียงอ่ะฮะเอาเองครับผม
โอเค เราเราจะเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับเดี๋ยวผมกลับมา ซุปซุป
โอเค
แล้วแกะมันอยู่แถวไหนครับ
เอ่อเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปล่อ
เดี๋ยวผมไปกับคุณดีกว่า
เดี๋ยวผมจะไปล่อสัตว์มานะ
บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่
ป่าค่ะเด็กส่งท้ายสั่ง
เฮ้อ
เฮ้ยวัววัว
เอ๊ะลงน้ำ
มานี่ ขึ้นมา
ระวังระวังตัวด้วยครับระวังตัวด้วย
<laughs> เหนือครับเหนือ ครับผมจะพยายามระวังตัวจากตัวเขียวให้มาก
นี่ออกไปวัว เฮ้ยได้ไก่ทั้งวัวเลยหวานหมูหมา
ชึบชึบชึบ เดี๋ยวผมจะไปดูหาขนแกะให้นะฮะ
โอ้โห
มานี่มานี่
อุ้ยอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอตัวเขียวแล้วเจอตัวเขียวแล้ว
นั่นไง
เอากลับนี่วัวมานี่วัวมามา
เฮ้ย เฮ้ยเจอ
โอ้โหสองตัวด้วยเย้จริงต้องมันหน่อย อุ้ย Enderman ตัวนึงเย็ดแค่มาเต็ม
จัดเต็มจัดเต็ม
ทะเล
โอ้โห skeleton โอ้โหสไปเดอร์แมน
โอ้ตัวเหี้ยอะไรเยอะแยะเลย
นะ มีสไปเดอร์แมนด้วยเหรอ
ครับมันมันเป็นตัวฮีโร่ตัวใหม่ครับ
โอ้โห โอ้เฟี้ยวสไปเดอร์แมน
กำลังล่อสัตว์อยู่ครับพี่เดี๋ยวเขาคลอดลูกแล้ว
ผมกำลังรอไอ้ตัวเขียวๆไปในบ้านอยู่ครับไม่ต้องกลัว
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
<laughs> โอ้โห skeleton สองตัวโอ้โห Help me Help me เขาไม่มีบาปเอ้ยเขาไม่มีดาบ
เขาไม่มีบาป
มีบาป
อุ้ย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  skele ยิงแล้วอุ้ย Ender ตอนนี้ผมกำลังล่อมาที่บ้านนะครับ
ร้อยมันเลยนะพี่
ครับ ตอนนี้มันก็อยู่ข้างๆบ้านแล้วครับไม่ต้องกลัว
โอ้พี่ไม่ต้องแล้วพี่ไม่ต้องโอ้โหอีเขียว อีเขียว
<laughs> ไปแล้วรอลงทะเลดีกว่า
โอ้แม่
อีเขียวเอ้ยอีเขียว
อีเขียว
เอาเอาเอา
เอ้ยอาหารก็หมดวิ่งไม่ได้ไม่
มา
ไปแล้วเขาบ้านแล้วไม่สนแล้ว
พูดกัน
โอ้ยหน้าบ้าน
เออ
อืม ขอให้โชคดีมีสุขนะ
เออ
เป็นสุขเป็นสุขเถิด บ้านแบ่ง
โอเคฮะ
บ้านแบ่งตัว
เดี๋ยว
ตอน
พี่เขา
ยังยัง
นี้ผมเจอปัญหาอย่างหนักครับ
พี่เขาตัด
พี่ครับตอนนี้ผมเจอปัญหาอย่างหนึ่งครับ
พี่เขาตัด
ครับ
อะไรล่ะ
หาทางกลับไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับแมปมันไม่โหลดครับ
อ่ารอสักครู่ อ่าโอเคฮะกลับมาแล้วฮะโอเค
อุ้ย Enderman
พี่กินดำดีแน่
เงี้ยแหละมันบั๊ก
Ender Enderman โอ้อีเบเขียว
ตอนนี้เขาบินกันได้เลยทีเดียวนะครับ
อีหน้าแย่มากอีโอ้เพียบเลย ช่วยด้วย
ตอนนี้ผมเจอฮอตหนึ่งอัน
โดเดียว
และกำลังกระทืบข้าวอย่างเมามันอุ้ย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 ตัวอะไรตบตัวอะไรตบตัวอะไรตบเฮ้ยตัวอะไรอุ้ยสไปเดอร์แมนอุ้ยอุ้ยลงลงบ่อดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปแล้ว
ออกไปเลยไม่ต้องมายุ่งเดี๋ยวก่อนหาก่อน
เอาดาบเอาดาบ
หา หาอาวุธก่อน อ๋อพร้อมแล้ว
โอ้แม่งพี่
เฮ้ยมันมันเยอะจังอ่ะ
ไม่รู้ใครล่อมาแล้ว
ไม่มีไม่มีผมผมโดนทีพีมา
ไม่ตรงเนี้ยมันเยอะมากเลยซอมบี้อ่ะเฮ้ยมุมนี้ไม่น่าจะปลอดภัย
โอ้ skele
ทุกคนครับ
ครับผม
ถ้าสมมติสว่างแล้วบอกเลยนะผมกำลังอยู่ในบ่อน้ำ
ที่มันยิงวัว มันยิงวัว วัวตายนะมึงไม่ยอมนะกูบุกถึงเอาแน่เลย
ฮะ สเกล skeleton ยิงวัวได้เลยเหรอ
โอเคครับคุณก็อยู่ในนั้นตลอดไปนะฮะก็
เอ้
ขอให้โชคดีโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ย
แม่ creeper
เอ้ย
โอเคครับผมให้ของโอ้ยโอ้ย
เอ้ย เอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ระเบิดซะนี่
Help me โอเคครับผม
ไม่เฮลแล้ว ไม่เฮลแล้ว
ผมจะ ผมจะใช้ผมจะใช้ก้านก้านไม้ขีดอันนี้ขุดหินจนกว่าจะพังนะครับ
พี่อย่าคุ้มอย่าเพิ่งนะพี่ผมขอร้อง ผมสงสาร
เออ
ลงไปลงไปลงไป
ขีดพี่ สงสารไม้ขีดพี่ เหมือนผมต้องเก็บซอมบี้มาเลี้ยงตัวหนึ่งอะ
โอเคครับแล้วตอนนี้นะฮะเอ่อ
เอาไอออน ไอ
เย้แตกแล้ว
อ่ะ ไอออน
เอากบกลับกลับไปเหมือนเดิมด้วย
แตกแล้วพี่ แต่ มันมี อะไรแปลกๆอย่างหนึ่งคือหินมันหายไปครับ
เอาไหนลงไปดูข้างล่างเลย
เอ้ยอย่าจะดีเหรอพี่ดีกว่ามั้ง
เฮ้ยนี่ดีเอาลองลงเลยดู
ไป
พี่ลงดีกว่าผมไม่มีหินอยู่ในตัวผมล็อกบล็อกไม่ได้
อุ้ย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 
วินวางวินวางเออ
อ้า
ขางขาง
เออโอ้โอ้ no โอ้ no
โอ้โห น่าสงสาร
โอ้ no แกทำข้าอย่างนี้ได้ไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยวินทำไมทำกันแบบนี้วินมอยมอยอย่าเพิ่งปิดแสง ไม่เป็นไรครับผมมีแสงอยู่ครับ
No
ผมมีแสงไฟอยู่ ไม่เป็นไรครับเราอยู่กันในนี้ก็ได้นะครับ
no โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวตัดพักเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เออได้ได้ได้ไม่เล่นละ
โอเค โอเคมาละโอเค
โหเหลือหนึ่ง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 
เอ่อตอนนี้นะฮะก็คุณเอ่อเจ้าของเซิร์ฟริมิกวินนะก็ทำการแกล้งกันแกล้งเรานะ
ใช่ครับเขาเป็นมารนะครับ
เขาเป็นมารตัวนะที่มากลั่นแกล้งเราฮะ
เราต้องขึ้นมาจะกำจัดมารนะครับ
เกี่ยว โอ้ทำไมคุณรู้นิสัยผมเงี้ย วันนี้ผมได้ผมได้ขึ้นละครเวทีเป็นมารเนี่ย
โหสุดยอด ขนาดละครเวทียังแสดงเป็นมารไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
ผจญด้วยพี่
มารผจญด้วยโอ้โหไม่ใช่มารธรรมดา
มันจับเซ็กด้วย
อุ้ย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 สิบแปดบวกสิบแปดบวก
ไม่ได้ครับเด็กเด็กไม่ควรฟังฮะเลยดิ
ใช่ครับใช่ครับ
เอ่อ เด็กน้อยนะฮะ
อย่าทำอะไรผมนะครับผมเหลือเลือด
โอเคฮะเรามาพูดถึงเด็กเกรียนกันดีกว่าเด็กเกรียนมีลักษณะเป็นยังไงครับคุณนนท์
เด็กเกรียนนะครับชอบแกล้งคนอื่นนะครับ
ลองเกียนอยู่แล้วครับ
แบบไม่มีเหตุผลด้วยนะครับไม่รู้ว่ามันเป็นเด็กประเภทไหนนะครับผมไม่รู้จักเลยผมไม่ผมไม่เคยเห็นสักคนหนึ่งเลย
เอ้าไอ้นี่นี่จะขุดว่ะโอ้โหมาตัดหน้าตัดหน้าตลอด ดูแม่กันผิด
ก็ระวังด้วยนะ ตอนนี้แมงมุมเต็มบ้านกำลังจ้องที่คุณอยู่เนี่ย
เอ้า ดู เอ้าดู เอ้าดู
เอาไอ้ที่ขุดความ
เอ้าดู
พอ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 อ่ะ
พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธ
เคลียร์เลยพี่เคลียร์เลย
เปลี่ยนเปลี่ยน มาครับกินเกียร์ดีกว่าไหม
เนี่ยมันเกรียนจริงๆนะไอ้ครับพี่
ไม่ต้องเอาชีวิตรอดแล้วกินเกียร์นี่แหละ
โอเคฮะเราก็จะทำการเป็นเปลี่ยนรายการจะ Minecraft เอาตัวรอดนะฮะก็ Minecraft กินเกรียนกันนะฮะ เกรียนมาก
ในในเมื่อเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วใช่ไหม
ยังไม่เปลี่ยน เหมือนเดิมมาดีแล้ว
เอา เอาจะใส่เกียร์หมวกแล้วหน่อยโว้ยเซ็ง
โอเคฮะโอเคเออเราพอแค่นี้ครับ โอ้ยอะไรวะ
จบไปแล้วคีเปอร์จะไปต่อกิจแอมแล้ว
อือหือจะไปแก๊สแอม
เก็บขอให้คุณโชคดีครับคุณนนท์
<laughs>
<laughs>
แล้วไม่แล้วผมจะใช้
No
พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธ
ผมจะใช้ดวงไฟอันเดียวขุดขึ้นมาข้างบนได้
พี่เอิร์ธ
ขอแสงสว่างหน่อย
แมงมุมกำลังจ้องพี่พี่นนท์อยู่อะ พี่เอิร์ธคือออกมาข้างนอก
เออ
เอาไม่ได้จ้องพี่เนนและจ้องพี่เอิร์ธนี่
ต้องการ ต้องการแสงสว่าง
อ่าเดี๋ยวผมขุดให้อ่ะ นี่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 อ่ะ
เออ ตอนนี้ใครเห็นผมจะเห็นว่าผมแบบทรหดอดทนมากครับ
นี่ข้างหลัง พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธมาดูแมงมุมดิ
โอเคครับ
เนี่ยเดี๋ยวนี้พี่เอิร์ธ กำลังจ้องพี่นนท์อยู่
อย่าทำอะไรนะอย่าทำอะไรเกรียนๆนะ
จ้อง จ้อง จ้อง
ดูดิ
เอ่อ สวัสดีครับ เอ่อ โอ้ สวัสดีครับ เอ่อ นะฮะ เป็นไงบ้างครับ เอ่อ ขอแลกของหน่อยฮะ เออ ได้เลยลูก อ้าว เฮ้ย เออ ขอแลกของ เอ่อ เออ ไม่ ไม่แลกแล้วครับลุง
ทำไมล่ะ
ลุงนิสัยไม่ดีครับ ให้เฮียอะไรมาก็ไม่รู้ครับ
เอา
โอเคฮะวันนี้นะฮะ
โอ้โห
เอ่อ Minecraft
พี่เอิร์ธ
อ่าว่าไง
เหลือไม้ไว้สักผมสักอันสองอันก็ยังดีนะ
ไม้เหรอ
เออนี่ไม่เหลืออะไรไว้ให้เลย
โอเค เอ้ยเอ้ยกินเกียน กินเกียน กินเกียน เอ้ยอันไหนวะ
เดี๋ยวพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธพี่ เดี๋ยวผมไปเอา อันนั้นก่อนนะถังน้ำถังน้ำพิเศษเอ้ยปิดทำไม
ใครปิดวะ กูก็โดดลงมาเลย
ขุดขุดไว้เงี้ยเอออย่างเงี้ยแหละ
โอเคฮะ เอ่อ วันนี้ Minecraft นะ ก็ เอ่อ นะฮะ ไม่ได้เอาชีวิตรอดอะไรเลยนะฮะ ก็เกรียนตะเกรียนทั้งเกรียนทั้งเกมนะฮะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ